ซื้อไอโฟนที่เกาหลีถูกหรือแพงกว่าที่ไทย สวัสดีครับ เรามาเช็คราคา iPhone 13 pro ที่เว็บของไทยก่อนนะครับ iPhone 13 pro รุ่น 128 กิกนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38,900 บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูรุ่น 256 กิกนะครับ อยู่ที่ 42,900 บาทนะครับ ในหน้าเว็บของไทย เรามาดูหน้าเว็บของเกาหลีบ้างนะครับ ราคาเริ่มต้นของ iPhone 13 pro นะครับ รุ่น 128 กิกนะครับ จะอยู่ที่ราคา 1,350,000 วอนนะครับ เราจะมาดูในราคา 256 กิกนะครับ ก็คือราคา 1,490,000 วอนนะครับ ว่าเมื่อคิดเป็นเงินไทยแล้วจะมีราคาแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะสั่งซื้อในราคาที่เท่ากันนะครับ จากหน้าเว็บนะครับ ให้ส่งไปรษณีย์มาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัตราการแลกเปลี่ยนของเงินเกาหลีและเงินไทยกันนะครับ เราไปเข้า Google นะครับ แล้วก็ค้นหาอัตราการแลกเปลี่ยนเงินวอนวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 6 มกรานะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงิน 1,490,000 วอนลงไปนะครับ แล้วก็กดแปลงเงินนะครับ ก็จะได้ออกมาได้ 41,417 บาทนะครับ iPhone มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ส่งพัสดุมานะครับ หน้ากล่องก็จะมีเขียนไว้เลยว่า iPhone 13 นะครับ ซึ่งก็การส่งสินค้าก็ถือว่ามีความปลอดภัยที่สูงนะครับสำหรับที่เกาหลี เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับว่าการบรรจุเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีการแพ็คให้มาเป็นอย่างดีนะครับ กันกระแทกเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับ ว้าว ออกมาแล้วนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro นะครับ มีอะไรติดมาด้วยนะครับสำหรับข้างหน้ากล่องนะครับ ก็เป็นคำขอบคุณนะครับสำหรับทางร้านนะครับ ที่จริงผมให้ทางร้านแกะกล่องแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านก็ติดสติกเกอร์มาไว้ให้นะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับสำหรับ เซราบูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างหน้าจอกันนะครับ ไม่ก็ไม่มีอะไรแถมมาเยอะมากนะครับ มีแต่สายชาร์จนะครับอย่างเดียวนะครับ ตามที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับ iPhone 13 นะครับ จริงๆเป็นครั้งแรกนะครับที่เคยใช้ iPhone 13 pro นะครับ ซึ่งข้อแตกต่างของ iPhone ที่ไทยแล้วก็เกาหลีมีอย่างหนึ่งก็คือเสียงชัตเตอร์นะครับ ที่นี่ก็ไม่สามารถปิดเสียงชัตเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมที่ร้านแถมมาให้นะครับ ปกติไปซื้อที่ศูนย์จะไม่มีของแถมให้นะครับ นี่นะครับของแถมเรานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือ กระเป๋านะครับสุพีมนะครับ ลายทหารนะครับ อย่างที่สองก็เป็น กันรอยสำหรับเลนส์กล้องนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นที่ติดจับด้านหลังโทรศัพท์นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ เป็นของ iPhone 12 นะครับ ก็ใช้ด้วยกันได้ ตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังบลูทูธนะครับ ที่แถมมาให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเคสใสนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง GB Channel ทุกช่องทางด้วยนะครับ